ตอนนี้กำลังจะไปดู ชมโชว์ปลาโลมานะครับผม นี่ น้องใบหม่อนของเราเดินเองเลยนะครับ นี่
สวัสดีครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
พาไปดูต่อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงของโลมานะครับผมโลมาโชว์นะฮะตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะฮะสำหรับหลายๆท่านด้วยกันนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามานะฮะนะครับก็ขอเรียนเชิญ
โอ้
ก็เชิญได้นะฮะสำหรับหลายๆท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้ามาโดยเฉพาะท่านผู้เกียรติอีกหลายๆคณะด้วยกัน
ตอนนี้เราก็กำลัง
แล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นพิเศษนะฮะ
หาที่นั่งอยู่นะครับผม ชมโชว์ปลาโลมานะครับ นี่ นั่งกลางๆก็ได้
สำหรับช่วงนี้นะคะท่านใดที่กำลังทยอยกันเดินทางเข้ามานะคะสำหรับที่ได้ตามอัธยาศัยได้เลย
โอเคครับผมเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะครับ
ครับ200นะครับ โอเค 200 บาท
Hello sir 200 บาท
Hello everybody! Everyone, please welcome our dolphin and trainer!
Yeah!
Wow!
Oh my God!
We have a three lovely dolphin.
Okay!
Yeah. Okay, everyone. วันนี้ฮะ เราจะให้รู้จักว่า 3 ตัวชื่ออะไรบ้าง
Okay, first of all, I would like to introduce our superstar to you, start from.
Brownie winner Lisa. Wow.
Wow! Oh my God.
Brownie winner Lisa.
Yes.
First setting, everyone.
Uh-huh.
Okay. They are greeting the trainer by handshake.
Wow.
大家好 Xin chào Namaste.
Namaskar.
ไหวหลวงพ่อไม่มา เอาละฮะเริ่มเลยด้วยกันครับผม
แค่ โอเคค่ะสำหรับลีลาการเล่นมายากลหายไปในแวบตาเลยค่ะคุณขา
Look at the magic show, the ball disappear in the air.
อ้าว
Sorry? What happened?
One more time.
Oh, one more time.
Okay.
Here and I. Edit, Devat, three, yeah! Everybody, please clap your hands.
เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
Thank you. ขอบคุณมากครับ นี่มันเพียงเริ่มแรก
ขอแบบว่ายน้ำไว
โอ้วันน้ำเร็ว
อ่ะใช่
Okay, everyone, we have the speed swimming show.
ว้าว
ว้า ว
อ้าวโหสุดยอดมากน้องโลมาสามารถว่ายน้ำได้ 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง
เป็นสัตว์สังคมด้วยเวลาทำอะไรทำเป็นกลุ่ม
แน่นอนสัตว์สังคมนี้นะคะมีความน่ารักอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจเย็นเพลงกำลังแบบค่อยๆมาอยู่
อ๋อค่อยๆมาอยู่แล้วโอเคครับ มาเริ่มจากในส่วนของซูเปอร์สตาร์ที่เดินแบบครับปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงมาหน่อยแล้ว
Okay, ladies and gentlemen, please clap your hands together. Come on!
ตาลีตาลี
Woo!
Everybody from JPSC
เนี่ย
GPSC ปรบมือหน่อยจ้า
เน่น่ารักมาก น้องๆจากนครนายกนะ ดีมากค่ะน้องแนนซี่
และก็จากกระบินบุรีด้วยนะครับผม สุดยอดฮะ
ถ้าผู้ชมปรบมือไม่เป็นไร เทรนเนอร์ตบมือไม่เข้าจังหวะเลย
มาเลยครับเทรนเนอร์นะฮะ นี่คือการให้คิวอีกแบบหนึ่งนะฮะของเทรนเนอร์
ใช่ค่ะ
ให้คิวกับน้องโลมาทั้ง3พร้อมแล้วมาฮะแม่สวมแว่นตาเข้าไปแล้วเหมือนกับนางแบบนายแบบเลย
แน่นอน อ้าวคุณน้องโพสท่าสิคะคุณขา
Everyone, 1 2 3 capture
ว้าว
ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลย แต่ว่า action ต่อไปนี้นี่
โอ้โห นี่มีแอคโคด้วย
<laughs> ลีลาการเล่นฮุลาฮุปบนปลายปากนั่นเอง
เป็นการออกกำลังกายกันอีกชนิดหนึ่งครับ How to play hula hoop, rolling and dance. เสียงปรบมือ
现在海豚转弯呼啦线。
现在海豚转弯呼啦线，很好啊，好棒各位，รับหน่อย请各位鼓掌鼓掌。
เสียงประมือด้วยจ้า
Wow, like it.
ว้าว
Go to the day, everyone.
Oh my god!
We have the lovely action for you.
Okay, Malaysia, please phone on the now. Let's go!
现在海豚的大球，跟着跟拍手，各位。เสียงปรบมือหาย เสียงปรบมือหาย Yes
เรียบร้อย
นี่แหละครับด้วยความน่ารักของโลมาทั้ง 3 ตัวนะฮะ เรียกว่าโลมา
ค่ะ
3 ตัวนี้เป็นปลาขวดขนาดเล็กนั่นเอง
แล้วขอ action ต่อไปคุณขานำลูกบอลลงมาได้ไหม
This way?
Yes.
Okay, never mind.
Okay, push down.
Yes.
โอ้ย <laughs> ปิงปองปิงปองเทรนเนอร์บอก
อ๋อ อ๋อนี่ไง สีขาวอยู่นี่
โอเค Stop, stop.
โอเค Yes.
Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three.
Very good. One more time, everybody. Keep an eye.
Okay. Wow.
One, two, three. Wonderful action.
Wow.
ว้าว นี่ครับคือความน่ารักที่สุดยอดของพวกเขา
แน่นอนค่ะคุณขาใช้ปลายปากแล้วก็คีบหางในการสัมผัสบอลแต่ว่า
วันนี้แต่ว่าจะสุดยอดกว่าถ้าเราได้ดู action นี้
ทำไมคะ
Everyone, keep an eye and standing by your mobile phone.
โอเค ว้าว
This way.
Yeah.
Okay. One, two, three. Hup.
Wow, there is everyone all of to by kissing.
Very good. 海豚亲吻新颜色，
อ่า
可以啊，各位。
เคย
一、三、二。
<laughs> Okay, kiss me.
พี่น้องชาวจีนบอก
<laughs> นับอะไรเนี่ย
นับอะไรเนี่ย
อ่ะช่วงนี้แหมไม่ธรรมดาค่ะคุณขา
โอ้
จูบปากกัน
mouth to mouth.
โอเค
โอเค
Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three. <laughs> Sorry.
<laughs>
Hey,
Hey, hey, hey, hey, stop, stop.
one more time.
What?
ขออีกหนึ่งรอบ
哦，再来一次，各位。
โอเค one, two, three ไฮ อ่ะ
What? Oh, he said he want to support.
Oh, Thai massage. Oh my God.
Yes, good idea. We have the Thai massage, everyone.
You know Thai massage?
Yes, I know.
Oh my God.
เอาละฮะ
<laughs> ไม่มีใครพักเขาเลย โอเค Are you sure? Okay, one more time. One, two, three.
จบ No, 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 no. Okay, move back, move back, move back. I know, I know.
ฉันละเหนื่อยใจจริง
I think he want to kiss everybody.
Okay, you are.
Hey, would you like to kiss somebody go kiss or not?
อ้ยา Good idea.
Yes. ได้ฮะ
<laughs>
ระหว่างเราคัดเลือกจากการแรนดอมมา
แลนดอมมาอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงนี้ตัดภาพมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ เราจะส่งน้องๆนะคะไปว่ายน้ำท่าพิเศษกันสักหน่อยพร้อมแล้ว one one two three go เฮ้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 ไม่มีใครดูอันนี้แล้ว ดูเราสองคน
โอเค นี่คือการว่ายน้ำแบบพักผ่อนแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนภัย
ใช่ค่ะ
นะฮ นี่แหละครับด้วยความน่ารักของพวกเขา โอเค everybody, we have the wow, three volunteer.
สวัสดีค่ะ
The first from นครนายก Thailand.
อ้าวน้อง แนนซี่ไปเลยลูก
Okay, that's three.
สวัสดีค่ะ
Follow me.
Oh my
Nancy.
God, speak Thai. Okay, number two สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลยค่ะ
Oh wow, so far away
ว้าว
from Palestine.
Yeah.
Oh my God.
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
โอ้
<laughs> Okay,
ไกลมาก
ladies and gentlemen, please stand by your camera. One, two, three, up and kick.
นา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 แนนซี่
นั่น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 สิถึงคำนำนะ
โอเคฮะขอบคุณมากครับผม Thank you,
Thank you ขอบคุณค่ะ
thank you very much.
Thank you.
Palestine, Thailand.
ว้าว Miss Thailand ไทย
ปรบมือด้วยครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ช่วงต่อไปนี้ส่งตัวมาดังด้านเลย
Wow, I think they are body strength.
ว้าว
ร่างกายแข็งแรงมาก
โชว์แข็งแรงของหน้าท้องและคีบหางค่ะคุณขา
Yes เอาละครับวันนี้นอกจากมีความแข็งแรงแล้วนะครับ เขายังมีความอ่อนโยนนุ่มนวล
โอ้โห
น่ารักมากเลย
ขนาดนั้นเลยติ
ครับผม
โอ้โห
เรื่องนี้ทุกคนเคยดูแล้วล่ะ
ชูรักเรือล่ม
ทุกคนเคยลงไปดูว่ายังอยู่ไหม
แหม
อ่าฮะ
อยู่ลึกมากนะคะช่วงต่อไปนี้นะเรามาดูกันหน่อยดีกว่าแหมช่วงนี้คุณเชียร์ทีมอะไรคะคุณขา
ครับผม Manchester United team.
Oh my God.
Everyone, we have a special action for you. They can play the soccer. One, two, yeah. Wow. I think look like the Manchester United team.
Okay, the winner team. Yes. <laughs> Okay, ladies and gentlemen, we have lovely action from now. Music, come on.
Yeah, yeah, yeah. เสียงปรบมือมา Everybody, please give them a applause.
เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
Thank you very much. พอแล้ว
แหม
นี่แหละครับด้วยความน่ารักความสุดยอดของโลมากลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มโลมาอดังกัส dolphin
แน่นอนค่ะเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีหนึ่งชุดการแสดงเรียกว่า มีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์ของเรานั่นเองค่ะ Yeah.
Really? Ladies and gentlemen, please welcome. Put your hands together.
เฮ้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 
Wow. They are Good dolphin and professional trainer.
Yes, okay, let them jump on the water to kiss you. One, two, three.
现在海豚高空跳高。
Okay, 再来一下。
One more chance. Yeah. Right hand side, one more time.
Hey, stop.
Oh,
Four round.
a four round.
Yeah.
Oh, sorry.
Okay, come here, please. ช่วงนี้มาดูขนาดลำตัวเขาเลย
Right. Oh, okay, everyone, keep an eye. How big are they?
ว้าว very big size 500 กิโลกรัม or more.
ยังไงฮะเนี่ย เสร็จแล้วเหรอครับ
หนึ่งตัวสองตัวอ่ะมาแก้วเห็นไหมนี่คือขนาดลำตัวของเขาค่ะคุณขา
Oh, they are body weight around 500 kilogram or more.
ถูกต้องโตเต็มที่หรือโตเต็มวัยน้ำหนักอยู่ประมาณ 500 กว่ากิโลกรัมเลย
Everybody, this part, push up your hand, please. And you forgot to say hi.
ว้า ว Say hi.
Xin chào.
ว้าว
แม่น่ารัก
ไปทางด้านนี้ได้ไหม
เชิญเลยครับฝั่งนครนายกแล้วก็กบินทร์บุรีด้วย
Okay, ladies and gentlemen, this part, show me your hand, please. And forgot to say hi, okay?
Okay, one two จุ่มเรียบสัว
<laughs> Say hi.
สบายเครต Привет
นี่ มาหมดเลย
ทำไมฮะ
ทักทายหมดเลย
ใช่ครับผมเราต้อง
สุดยอดมากค่ะ
worldwide มากไอ้ด้านบนรอรถไฟใช่ไหมฮะเนี่ย
<laughs> ตื่นเต้นและตื่นตามาก
โอเคครับ
action ต่อไปนี้ค่ะ คุณขาไปแบบสบายๆกันก่อนเลยดีกว่า
Okay, everyone, we have the opposite show, so lovely action.
Yes, good.
Let's go.
Okay.
นี่แหละครับเขาจะต้องกลั้นหายใจนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าโลมามีรูหายใจอยู่บนด้านหลังศีรษะของเขา
ใช่ค่ะ สามารถกั้นหายใจในน้ำได้ถึง
10 ปี
เฮ้ย10 นาทีก็พอ
10 นาที
โอ้โห
โลมาเป็นสัตว์สังคมอย่างที่บอกนะครับ อวัยวะของพวกเขาเหมือนกับเราและทุกท่าน ไม่ใช่ปลาแต่อาศัยอยู่ในน้ำเราเรียกว่าปลาโลมาผิดไหม
ถูกต้อง
ไม่ผิด
ไม่ผิด
จะได้จำได้และเข้าใจง่ายนั่นเอง
ถูกต้องค่ะขึ้นมาดังๆตอนเสียงเราให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ว้าว และ action ต่อไปนี้นะฮะ
ครับ
ให้ดูลำตัวแบบไม่นิ่งแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
แต่สไลด์ตัวได้
โอ้โห ทำยังไง ทำได้หรือเปล่าคะคุณขา
Everyone keep an eye
โอเค
this action.
ว้า
Let's go.
ย
Wait, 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 wait.
Hey, help here, help her. Okay. No, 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 no. Not hand. It's hand, hand.
Oh, sorry, sorry. <laughs> Are you okay? Okay, ladies and gentlemen, please give your hand.
Okay. The next action.
Okay.
Well, everyone. Okay, who? What is way?
Huh? Oh my gosh.
นี่คือความเร็วที่เราจับได้เมื่อเช้า
ยังไงอะ
นี่มาดูเลยแล้วกันนะครับ 5 4 3 Wow!
Oh my God, water ski show.
Water ski show.
Yeah.
อ้าว Hello.
Hey.
Okay, but and please clap your hand.
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
ดูพนักงานของ TPSC
อาปากค้างค้างเลย
อาปากค้างเลย
โอ้โห แต่ว่าไอ้ฉันต่อไปนี้นะคะได้อ้าปากและตาค้างเลยคราวนี้
อะไรนะ
อ้าปากและตาค้าง
โอเคถ้าเปรียบเป็นรถยนต์นะ
ค่ะ
เติมน้ำมัน PTT ด้วย
มาเลยล่ะช่วงนี้ everybody
ว้า ว
โอ้โห สวยงามมากค่ะ และเท่านั้น
เขาบอก
Just มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่
Oh my God, look like the superhero in the movie. And please clap your hand. Everyone,
Hey.
I forgot to tell you,
Okay, very good. <laughs>
we have an exciting show for you.
Yes.
Stand by your mobile phone
Okay.
for this action.
Yes, สำหรับแฟชั่นนี้ดำดิ่งลึกลงไปถึง7 เมตรครึ่งแล้วขึ้นมาด้านบนพร้อมแล้ว
One, two, three, rocket show!
เย้
Everyone, I have something. Are you happy? Are you happy? Is happy? Please give a big clap.
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
Yes, yes, yes. Wow. โอ้ยผู้ใดมาให้เนาะนี่
โอ้โห อ่ะแหมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเราจะส่งนะคะซุปเปอร์สตาร์ของเราไปทางด้านหน้านะคะพร้อมแล้ว
Okay, this balancing skill.
ไม่ตั้งหลักก่อนช่วงนี้ Okay, ladies and gentlemen, today we have special action for everyone. Please stand by your camera or mobile phone.
And please remain on your seat. The show is not over, everybody. Please sit down. The balancing skill. Yes. Everyone, please welcome our superstar. Wow. If you would like to take a photo with me and Dolphin, and after show, please contact our very staff at the front. Thank you very much.
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรายังไม่จบกันเลยนะคะแต่ว่า เราจะให้พี่ๆซุปเปอร์สตาร์ของเรานะคะกลับมาประจำที่ก่อนค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะพวกเขาทั้งหมดมีอะไรมาฝากด้วย
Come to finally, they have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again.
Okay, ladies and gentlemen, please give your hand our dolphin show!
Thank you.
ครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโชว์โลมาปลาโลมาของเรานะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพชร เสลดเป็ดด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Trong lắng quên và tên you đi đừng suy tư
Oh my god.